ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้ช่อง JGK Jaguarfarm พามา
ระวังตัวใหญ่เนี่ยเด้อ
เบิ่งว่านะครับ ตัวใดมันขึ้นมาคือหนเถอะ นี่ครับผมไปหาแม่ลูกไป ไอ โอ้หนังหนากระดูกไงสูงยาวนะครับได้พอมาเต็มๆเลยครับตัวนี้เดี๋ยวผมไล่ให้มันไปหาแม่มันก่อนพี่น้อง เนี่ยครับโอ้ดากบานย่างดีเลยครับ จักได้จักเดือนแล้วครับนี่ โอ้สามเดือนสูงใหญ่ยาวเนี่ยครับอันนี้แม่เขานะครับ แม่เขาแม่เขาสูงประมาณร้อยหกสิบถึงร้อยหกสิบหาได้นะครับ แม่ของเขานะครับสูง เมียนบอกว่า ร้อยหกสิบบวกครับถึงร้อยหกสิบหาได้เลยครับแม่เขานะครับ แม่ใหญ่น้ำนมดีมากครับเบิ้งพวงนมผุดนะครับให้ลูกหนานะครับให้ลูกหนากระดูกใหญ่นะครับ ให้ลูกหนากระดูกใหญ่หนังหนาเลยนะครับผมนะครับเบิ้งครับความสูงลูกนี่บลื่นแม่นะครับ โบลูกก็ให้ลูกติดโบสนะครับ แต่แม่บ่ติดโบสนะครับ แต่ให้ลูกโบสนะครับหนังหนากระดูกใหญ่เลยครับผม อ่านะครับผม บันทายดีความสูงได้นะครับอย่าให้เบิ้งลูกเขานะครับ เนี่ยครับลูกเขางามนะครับ ลูกเขางามลูกโตแม่นะครับ อายุแค่สามเดือนนะครับ อายุแค่สามเดือนลำตัวยาวดีดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม นี่ครับผม ครับดากยางบานเลยครับพี่น้อง นะครับลำโต สวยนะครับลำโตสวยนะครับ เอ้ยอย่าไปดิ <laughs> แต่พี่น้องผมมีให้ย่างเบิ้งนะเออนะครับ ให้เบิ้งลูกมันแหละเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งแม่นะครับเบิ้งลูกชัดๆเจนแล้วกันนะครับ นี่ครับลูกกระดูกใหญ่หนังหนาโอ้แผงคอยนดีดีพ่อแม่พี่น้องอนาคตไกลได้เลยครับว่านายตัวนี้ครับเบิ้งแผ่นหลังผมนะครับ แผ่นหลังเป็นแผ่นดีนะครับโอ้มึงอยู่ในขวางยังหาวอยู่เนาะ นะครับเบิ้งแผ่นหลังพ่อแม่พี่น้อง อายุแค่สามเดือนแผ่นหลังดีดีไปไปหาแม่ เนี่ยครับเหลี่ยมโตสวยนะครับเหลี่ยมโตสวยเลยนะครับนี่ครับผม เป็นยังไงครับพ่อแม่พี่น้องมีไผ่มากน้ำบ่ อายุแค่สามเดือนหนังหนากระดูกใหญ่สูงนะครับตอนนี้ความสูงเขาอยู่ประมาณเกือบร้อยยี่สิบแล้วครับ คาดว่าน่าจะเกือบร้อยยี่สิบอยู่นะครับพี่น้องร้อยสิบอาจจะได้อยู่นะนี่ เนี่ยครับเฉพาะลูกเขานะครับ อายุสามเดือนนะครับ เนี่ยครับผมเนี่ย สีผมบอกมาถือว่ามันเป็นสีใดวะพี่น้องมันมีสีแดงแล้วกับสีขาวปนมาไหมเขาเอื้นงัวโบดบอกเสียเอ๊ะลูกพี่สีใด มันจะออกเป็นสีใดบอกด้วย
แดงโบดแล้วเนาะแดงโบดแล้วเนาะ
แดงโบด <laughs> มันแดงโบดบ่ก็เป็นสีแปลกๆวะ
อ้าวมัน
มันมันก็จริงๆแดงมันก็ต้องมีแดงเลยเนาะขน
มันสีสีคอมันเนาะ
ขนแดงมาหลายเป็นนี่แม่นบ่ไอ้
เบิ่ง เออ
ขนแดงมาหลายเนาะพี่น้องมันมันจะออกแบบแดงดำไปเลยไหม มันงัวโบดเนาะครับงัวโบดมันจะโบดเข้มเลยล่ะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ เนี่ยมันก็ใหญ่ขึ้นผมว่ามันก็จะสีบลืนนี่ดอกแต่มันจะแดงเข้มขึ้นแล้วก็จะมีความ
นี่นี่นี่ เบิ่งหัว เบิ่งสีหัวมันนี่
ความดำมานะเนี่ยครับเบิ้งเนี่ยครับเบิ้ง ใส่หัวมัน เนี่ย
สีหัวมันหมด
อืมเนี่ยสีหัวมันเนี่ยครับ มันแดงมันแดงอยู่นะครับ มันแดง
แดงจนเข้มแดง
แดงปนดำอ่ะ
แดง
มันจะเป็นโบดอ่ะ
แดงเม็ดบักขามเลยแดงดำ
อืมมันจะเป็นโบดเข้มเลยครับพี่น้องโคนหางกับใหญ่ๆเป็นผลสี่นิ้วผมบุตรพี่น้อง ครับโคนหางกันใหญ่อันนี้กำหางมันอายุ อายุแค่สามเดือนนะไอ้นะนี่ครับผู้หางก็
สามเดือนประมาณสิ้นเดือนนี่แหละสามเดือน
อันนี้หางอยู่นี่ปลายหางโคนหางอยู่นี่นะครับพี่น้อง นะครับดากกระบาลดีนะพี่น้องดากบานดีเนาะนี่ครับกระดูกแข้งกระดูกขาโอเคใส่ได้เลยครับถอดพอมาเลย ความสูงนี่ไม่ต้องห่วงนะครับใหญ่ทั้งพอทั้งแม่นะครับแม่พี่น้องเอ้ย นี่ครับ
อนาคตแม่บอกเลยนะ
นาคนแม่บอกฉันดีนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ้งแม่เขานะครับไอ้ไอ้ไปเกาแม่มันเนาะ ไปมันแล้วได้เราลุงมัน นี่ครับอ่าต่อไปไปเบิ้งแม่ครับพี่น้อง เขาบอกว่าอหย่างเกาะดูนางให้ดูแม่บ่เออเดี๋ยวครับแม่พี่น้องเอ้ย เบิ้งแม่ครับความใหญ่แม่นะครับ แม่ถึงจะสีเหลืองเหลืองอย่างวะนี่ เขาเอิ้นว่าอย่างวะเหลืองบักนัดดิวะ
เหมือนกับเปียก
คล้ายๆบักนัดด้วยแหละเนาะ คิดถึงหน่วยบักนัดเลยเนี่ย ไอ้ดึงนั้นไปหนาน้อยนึงให้ขาหลังวันนั้นนะครับ เออเดี๋ยวให้แม่เขายืนดีๆให้เบิ้งนะครับมันจะได้เห็นโอเคโอเค โอเคอย่าหาแล้วลูกพวงนมนี่โอ้โหได้ยักลูกแล้วครับลูกพี่
สามลูกตัวนั้น
อ่าลูกที่สามตัวนี้นะครับลูกที่สามตัวนี้นี่เองครับลูกที่สามตัวนี้นะครับเออแม่ทับไปแล้วแม่นปะ
แม่ทับได้
ทับพอเก่านะครับ
ทับได้สามมือแล้วครับ
เออโอ้โหแม่ทับได้สามมือแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับทับพอเก่านะครับผมตัวนี้ตะนอกดีนะครับโอ้โหแผ่นหลังไปยังกวางเลยความสูงไอ้สูงเท่าไหร่
สูงร้อยเจ็ดสิบ
อ่าไอ้เพิ่นสูงร้อยเจ็ดความสูงว่าก็จะร้อยหกสิบถึงร้อยหกสิบห้าได้อยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องครับ วัดจากท้ายเนาะอ่านี่ครับหัวหนังหนาเนี่ยครับเบิ่งจากแผงคอมันนึงย้อนเอติเอติอยู่พี่น้องตะนอกก็อยู่ตรงตำแหน่งใส่ได้ตามอุดมทัศนคติของงัวบามันเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตัวแม่นะต่อไปเราพาไปเบิ่งผู้หาง โอ้ยเบาหลายจนเมื่อยพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ครับบันไทยครับ ผู้หาง บ่ต้องแปลกใจนะครับว่าลูกจะงามบ่งามเบิ่งจากแม่ครับ อู้ผู้หางยางงามเลยวะ อืมถ้าแม่สีแดงนี่โอ้อีคักเนาะ <laughs> เออ
สีแดงกันว่า
แม่บ่ติดโบสเนาะพี่น้องแม่บ่ติดโบสแต่เครื่องเครื่องดำอยู่เนาะครับ มองง่ายๆกับจิ้มมันดำนะครับเออแล้วผลงานลูกก็ให้โบสนะครับลูกกับโบสนะครับลูกโบสเข้มนะครับก็ถือว่าใส่ได้เลยนะครับถ้า ใส่พออีกเทียหลังต่อหลังเกียร์ต่อไปในลูกอาจจะแดงแป๊ดก็ได้ครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเบิ่งจากสายงัวตัวนี้แล้วมันให้ลูกโบดจังไดมันก็ต้องมีความแดงอยู่ในตัวมันอยู่แล้วครับพี่น้องเนี่ยครับเบิ่งน้ำนมนะครับน้ำนมใหญ่มากนะครับน้ำนมใหญ่มากเต้านมดีนะครับ เล็บจิกเล็บแข้งเล็บขาจิกดีนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เล็บแข้งเล็บจิกจิกดีนะครับตัวนี้ครับนี่ครับผม ได้ให้เบิ่งด้านหน้าครับ นี่ครับด้านหน้างามนะครับปากใหญ่นะครับปากใหญ่หนาใหญ่ถือว่าใส่ได้เลยนะครับนี่ครับผมไปกระทูแข้งทูขาเดี๋ยวให้เบิ้งแผ่นหลังพ่อแม่พี่น้อง แผ่นหลังกับไปเอ็ดเลดดีเนาะครับเห็นป่ะครับนี่ จะพุ่งมาหากูเด้อ <laughs> นะครับแผ่นหลังปีเอ็ดเดดีแล้วพี่น้องอย่าไปสิวมันได้ <laughs> เห็นกันไร นี่ครับ ใบหูกะ ถือว่าเป็นลูกกระทบบามันอยู่นะครับเพื่อนพี่น้องบ่ได้ยาวเลยปากนะไอ้เนาะ
อืม
บ่ได้ยาวเลยปากนะครับตาใหญ่ปูใจดีครับเพื่อนพี่น้องเนี่ยครับกินนมตุยๆเลยครับน้ำนมดีไปยังเพื่อนพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม
มันรู้เลย
เนี่ยครับเบิ้งกินนมครับเบิ้งพุด โอ้โหเต้าดีตุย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 เลย
ได้สองสอง
เนี่ยครับโครงสร้างดีทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับพอกับใหญ่นะครับอ่า เนี่ยครับ อ่า ลูกบามันนะครับเดี๋ยวจะให้เบิ้งพ่อเขานะครับพ่อเขาก็อยู่นี่แหล้วครับผมอ่าเดี๋ยวจะให้เบิ้งพ่อเขานะครับ ว่าพ่อเขาเป็นยังไงอันนี้ให้เบิ้งแม่ครับเบิ้งลูกแล้วนะแม่กับทับพ่อเก้าไว้นะครับแม่กับทับพ่อเก้าไว้ได้สามมือแล้วครับผมอ่าเปิดราคาเท่าไหร่ลูกพี่
เปิดไว้แสนห้าพันครับ
อ่าเปิดราคาไว้หนึ่งแสนห้าพันบาทนะครับเปิดราคาไว้หนึ่งแสนห้าพันบาทแม่ลูกเนาะแม่ลูกเปิดราคาไว้หนึ่งแสนห้าพันบาทโทรได้ที่เบอร์โทรใดครับ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
สองห้าห้า
สองห้าห้า
สามเก้าศูนย์สอง
สามเก้าศูนย์สองนะครับอ่าไปไอ้ไปเอาพรนะเดี๋ยวจูนนั่นนี่ ใส่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปข่อยจะตัด <laughs> ข่อยมาตัดต่อคือคนนี้เนี่ยข่อยโดนสดด้วยเนี่ยเดี๋ยวเขาจะหาว่าแตงเนี่ยครับแม่ใหญ่นะครับอ่าต่อไปเบิ้งพอครับ นี่ครับผมพอของตัวสาวหน่อยนะครับพอของตัวสาวหน่อยวังหันกับ ไทยทับไปแล้วได้สามมือนะครับโอ้โหความสูงร้อยเจ็ดสิบห้าบวกครับผมความสูงร้อยเจ็ดสิบห้าบวกไอ้เพิ่นสูงร้อยเจ็ดสิบนะครับถ้าวัดจากไทยก็ร้อยเจ็ดสิบถึงร้อยเจ็ดสิบห้าได้เลยแหละครับเป็นงัวบามันแดงยักษ์ที่ใหญ่นะครับใหญ่ยาวมากครับผมว่ากระดูกใหญ่ใหญ่ยาวนะครับเม็ดสีแดงเข้มเลยครับผม อ่าตะนอกโอเคครับสวยงามทุกอย่างบั้นท้ายพ่อก็ดีนะครับผมนะครับเบิ้งเทียบกับอ้ายเพิ่นอูสูงครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนี่ยครับผม ใหญ่โตตูดปูดเลยครับ เดี๋ยวให้เบิ้งด้านหน้าเขานะครับเดี๋ยวให้เบิ้งด้านหน้าเขา โอ้โหใหญ่ไปนะครับ อ่าเชยเคยหัวขึ้นเนี่ยครับหูสั่นนะครับบ่แม่นกระทบบาซินนะพี่น้อง หัวมีตระกูลนะครับหัวมีตระกูลสายเลือดดีเนาะพี่น้องเอ้ยมันเป็นลูกตัวใดก็ไอ้วะ ไม่จักบ่ก็ สายดีอยู่เนาะตัวนี้เนาะใหญ่ยาวนะครับผุนเอาครับเบื้องสูงถ้าวัดตรงหัวก็ร้อย สองเมตรบวกอะ <laughs> สองร้อยบวกอะพี่น้องเอ้ย ถ้าวัดจากหัวเพิ่งผุนอ้ายจนยืดสุดแขนนะขอเชิดดีปันยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยใหญ่กระดอกอะดีอะครับ เนี่ยครับพ่อของตัวน้อยกับพ่อที่ทับไว้นะครับเนี่ยเห็นบ่ครับ บ่ต้องแปลกใจนะครับว่าแม่กับลูกจะใหญ่ส่ำใดนะครับ เบิ่งจากพ่อมันที่ทับไว้ผสมไว้นะครับ โอเคนะครับผู้ใดสนใจแม่ลูกคู่นี้นะครับผู้ใดสนใจแม่ลูกคู่นี้ขอเบอร์โทรอีกแค่ครับ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
สองห้าห้า
สองห้าห้า
สามเก้าศูนย์สอง
สามเก้าศูนย์สองนะครับถ้าผู้ใดอยากมาเบิ่งตัวจริงก็มาเบิ่งได้ครับอยู่ที่บ้าน ยังก็ว่าโนนนางามตำบล ดอนตะนินอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับมื้อนี้ช่อง JGK จากัวฟาร์มขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ